สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่รับชมกับเราหลอนเดอะกิริโอ เออช่างมันเถอะ อ่ะ วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังก็คือ อ่ะ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ หลายเดือนที่แล้ว ก็ ปกติแบบ เออ แบบตอนนั้นปิดเทอมอยู่ เนี่ยแล้วก็แบบ อาบน้ำเสร็จแต่งตัวอะไรเสร็จ ก็แบบ ตอนที่เรากำลังใส่กางเกงใช่ไหม แล้วเราอะ หันไปอยู่ตรงประตูแล้วเห็นแบบ ขาใครบางคน เหมือนกับเห็นขานะ แล้วเราก็เลยชะโงกหน้าขึ้นมาแต่ไม่เห็นไผ เฮ้ย มันเป็นได้ไงก่อน คือปกติเวลาเราจะเห็นมันนะ เราเห็นไปเป็นแต่นี่แค่แบบเห็นแค่ขา แต่เงยขึ้นมาไม่เจออะไรเลย มันเป็นได้ไงก่อน ก็เรื่องแค่นี้ก็มีสำหรับแค่นี้แหละ ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ลาก่อนเบื่อ